ก็จากที่กรณีนางสาวเออายุ 37 ปีท่านผู้ชมนะเขาไปร้องศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนางรองนะฮะว่าถูกเสี่ยเต็นท์รถเนี่ยในอำเภอนางรองเนี่ยจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยฟ้องร้องตนเองกับแม่ที่ป่วยจิตเวชเนี่ยฐานฉ้อโกงกว่า 15 ล้านบาท จนกระทั่งศาลชั้นต้นเนี่ยและศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ยตัดสินตัวเองว่าแม่เนี่ยกับตัวเองเนี่ยมีความผิดมีโทษจำคุกคนละ 5 ปี ทั้งที่เงินดังกล่าวเนี่ยเสี่ยที่ฟ้องเนี่ยก็เป็นการให้การด้วยความเสน่หาเนื่องจากเสี่ยกับตนเองเนี่ยมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งฉันสามีภรรยามานานหลายปีแต่กลับถูกฟ้องร้องอย่างไม่เป็นธรรมฟังอีกมุมแล้วกันท่านผู้ชมล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวเขาเดินทางไปเจอกับนายบีซึ่งเป็นเสี่ยเต็นท์รถเนี่ยที่ถูกนางสาวเอกล่าวหาทำเกินกว่าเหตุจนสร้างความเดือดร้อนให้กับสองแม่ลูกท่านผู้ชมนายบีเนี่ยเขากล่าวอย่างนี้นะเสี่ยเต็นท์รถนะชื่อนายบีนะเบื้องต้นเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่เคยมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับนางสาวเอมาก่อน และแม่ของนางสาวเอเนี่ยก็ไม่ได้ป่วยเป็นจิตเวชเพราะตอนนั้นเนี่ยทั้งสองคนมากู้ยืมเงินเนี่ยและเซ็นเอกสารรับสภาพทุกครั้งนะที่มาเอาเงินมีทั้งการโอนมีทั้งการมาเอาเงินสดผมก็ให้หมดเขาบอกอย่างนี้นะเสี่ยเต็นท์รถยังบอกอีกว่าสาเหตุเนี่ยที่ให้เงินไปเป็นจำนวนมากเนี่ยเพราะนางสาวเอเนี่ย กับคุณแม่เนี่ยมาอ้างว่าจะมีเงินก้อนใหญ่เนี่ยมาจากต่างประเทศและจะเปิดบริษัทใหญ่ด้วยตนจึงทำหลักฐานไว้อย่างแน่นหนาสุดท้ายเนี่ยก็เป็นจริงคือฉ้อโกงตนเองไปเนี่ยทั้งนี้เนี่ยตนเองทำทุกอย่างตามกระบวนการของกฎหมายไม่ได้มีการกลั่นแกล้งศาลเขาก็มองเห็นพยานหลักฐานชัดเจนจึงตัดสินให้ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยมีความผิดตามคำฟ้องจึงตัดสินให้จำคุกดังกล่าวนะอันนี้เสี่ยเต็นท์รถบอกนะฮะเขายังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าส่วนกรณีที่นางสาวเอเนี่ยไปร้องต่อศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยนะและร้องสื่อมวลชนเนี่ยส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นเชือกเส้นสุดท้ายละที่นางสาวเอจะต่อสู้ให้ตัวเองหลุดเนื่องจากศาลฎีกานัดอ่านคำพิพากษาครั้งสุดท้ายในวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งศาลฎีกาได้ยืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์คือจำคุก2แม่ลูกคนละ 5 ปีเนื่องจากไม่มีเงินมาชำระตามคำฟ้องดังกล่าวยืนยันไม่เคยกลั่นแกล้งนะและไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งตามที่นางสาวเอกล่าวอ้างตรงกันข้ามกลุ่มนี้เนี่ยคือ 18 มงกุฎเจ้าของเต็นท์รถเขากล่าวอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะผู้สื่อข่าวเนี่ยยังไปสอบถามญาตินางสาวเอชื่อว่านายสูตรนายสูตรเนี่ยอายุ 85 ปีมีศักดิ์เป็นญาติของนางสาวเอนายสูตรเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณสัก 2547 นางสาวเอเนี่ยเคยมาขอโฉนดที่ดิน 10 ไร่ของตนเองโดยบอกว่าจะเอาไปเข้าไฟแนนซ์เพื่อเอาเงินเนี่ยออกมาลงทุนตนเนี่ยก็ให้ไปเพราะเห็นว่าเป็นหลานโดยจำได้ว่าเป็นเงินประมาณสัก 300,000 บาทแต่หลานสาวเนี่ยไม่เคยส่งดอกให้กับบริษัทและไม่เคยชำระใดๆทั้งสิ้นจนพนักงานบริษัทเนี่ยหรือบริษัทเนี่ยมาทักท้วงหลายครั้งแล้วสุดท้ายบริษัทฟ้องถูกยึดที่นาไป 10 ไร่ นายสูตรกล่าวต่อไปว่าตอนนั้นเนี่ยยอมรับนะว่าเสียใจมากเพราะมีที่นาผืนเดียวจึงตัดสินใจบวชพระได้แหละเพื่อล้างส่วยและไม่อยากเห็นหน้าหลานเนื่องจากเกรงว่าจะทำใจไม่ได้และเพิ่งสึกออกมาเนี่ยเมื่อไม่นานนี้เอง รวมๆเนี่ยบวชไปเนี่ยทำใจประมาณสัก17 พรรษา พอคุณส่วนกรณีของเสี่ยเต็นท์เนี่ยตนไม่ทราบเลยว่าเป็นอย่างไรและไม่อยากรับฟังอีกทั้งไม่อยากกล่าวหาหลานในเรื่องที่ตนไม่เห็นด้วยแต่เรื่องของตนกับหลานยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงข่าวท่านผู้ชมอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งนางสาวเอหรืออยู่ฝั่งเต็นท์รถ มันก็น่าคิดแหละว่าถามผมมาผมก็คิดไหมว่าสัมพันธ์อันลึกซึ้งถ้าไม่ได้เป็นอะไรกันกูจะให้เหรอต้อง15 ล้านเยอะนะไม่ใช่น้อยนะคุณจะปล่อยกู้ยังไงเราจะปล่อยกู้ใครสักคนหนึ่งไงเอ้าสมมุติเรามีเงินประมาณสัก500,000จะปล่อยกู้สัก50,000คุณผู้ชมจะดูเขาไหมว่าเขาเป็นยังไงเขาทำอะไรยังไงคุณจะดูเขาไหมแน่นอนเราทุกคนต้องดูคือ15 ล้านมันไม่ใช่น้อยนะ เพราะฉะนั้นก็เขาก็ว่ากันไปแล้วล่ะท่านผู้ชมนะตามกระบวนการกฎหมายนะสุดท้ายก็จบที่ชั้นฎีกาเป็นที่เรียบร้อยยืนตามชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์ติดคุกคนละ5 ปีประมาณนี้ครับจบข่าวครับ